นิดาไม่รู้นะคะ ว่าใครที่ต้องฟังสิ่งที่นิดากำลังจะพูดต่อไปนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคนะคะ เป็นทุกข์ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพ หรือแม้กระทั่งคุณจะ move on คุณได้ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว แต่คุณยังย้ำคิดย้ำทำยัง move on ไม่ได้เต็มที่ คุณยังมีความทุกข์ คุณยังมีความรู้สึกอกหัก คุณยังรู้สึกไม่โอเค คุณยังคิดวนเวียนว่าคุณจะกลับไปดีไหมนะคะ ฟังดีๆค่ะ ฟังดีๆวันข้างหน้าที่คุณได้เจอคนที่ใช่ ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คนที่เขาจะรักคุณได้เหมือนกับที่คุณรักเขา คนที่เขาจะดูแลใส่ใจและดีกับคุณเหมือนกับที่คุณดูแลใส่ใจเขานะคะ วันนั้นคุณจะย้อนเวลากลับมาขอบคุณตัวคุณในวันนี้ ที่คุณเอาตัวเองพาตัวเองเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพนะคะ คุณจะกลับมาขอบคุณตัวคุณในวันนี้นะคะแล้วจะบอกให้เลยค่ะว่าวันที่คุณเจอความสัมพันธ์ที่มันใช่แล้วอะคุณจะไม่สนใจเลยค่ะนะ คุณจะไม่สนใจกับกี่คนก็ตามที่ผ่านมาในอดีตที่เขาทำร้ายคุณ ที่เขาไม่ใช่คนที่ใช่ ที่เขาไม่ใช่คนมีคุณภาพ คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คนที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ จะกี่ร้อยคนที่ผ่านมา มัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเป็นร้อยคนถูกไหมคะ แต่ห้าคนที่ผ่านมา สิบคนที่ผ่านมา กี่คนที่ผ่านมานะคะมันไม่สำคัญเลยค่ะ ต่อให้ห้าร้อยคนก็ไม่สำคัญถูกไหมคะ ในวันที่คุณเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะ คุณได้พบกับความสุขความเติมเต็มแล้วอ่ะ มันไม่สำคัญเลยค่ะว่า ไอคนที่ปฏิเสธคุณ ไอคนที่บอกว่าคุณไม่ดีพอ ไอคนที่แบบนู่นนี่นั่นกระทำกับคุณแย่ๆนะ ทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีความสำคัญเลยค่ะ นะคะ ขอให้คุณจำสิ่งที่นากำลังบอกคุณไว้นะคะจำไว้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าต้องฟังฟังย้อนวนลูปเลยค่ะ กับคลิปนี้นะคะ เมื่อวันที่เราเห็นคุณค่าตัวเอง และเราไม่ยอมรับอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ นั่นแหละคือวันที่คุณจะพาตัวเองออกมานะคะ ใครที่ต้องการที่จะฟังสิ่งที่เราพูดในคลิปนี้นะคะ ฟังวนๆเลยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก move on ไม่ได้ วนเวียนติดอยู่ในลูปเดิมๆ วงจรเดิมๆ เปลี่ยนแฟนหน้าใหม่แต่เป็นเรื่องราวเดิมๆ แฟนหน้าใหม่แต่บทเรียนซ้ำๆนะคะ มาเข้า Workshop Radical Dating and Attraction นะคะกับนิดาค่ะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่สองวันเต็มๆที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ ที่คุณจะทำความเข้าใจกับพิมพ์เขียวของคุณคือระบบอะไรของคุณในสมองนะคะ ที่มันเกิดมาจากอดีตจากวัยเด็กที่ทำให้คุณน่ะดึงดูดคนที่ผิดซ้ำๆเข้ามา เลือกคนที่ผิดซ้ำๆเข้ามา วิธีการยังไงคุณถึงจะเริ่มเลือกคนที่ถูก วิธีการยังไงที่คุณถึงจะสร้างความมั่นใจจากภายในเนาะ มั่นใจในเรื่องของการเดท มั่นใจในเรื่องของการเลือกคน มั่นใจในเรื่องของการดูคน มั่นใจในเรื่องของการสานความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์จาก stage ต่างๆ ตั้งแต่เรื่องของการ attraction คือการดึงดูดไปจนถึง มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ มีคุณภาพแล้วไปจนถึงการแต่งงาน ถ้านั่นคือเป้าหมายของคุณนะคะ มันมีวิทยาศาสตร์ค่ะ มันมีตรรกะค่ะ มันมีขั้นตอนค่ะที่พิสูจน์มาแล้วนะคะ ว่านี่คือวิธีวิธีการที่ใช่ที่ถูกต้องนะคะ มันหมดยุคสมัยแล้วค่ะ ที่เราจะเข้าใจว่าความรักเป็นแค่เรื่องของความรู้สึก แค่รักอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะ เราคงผ่านจุดที่เราเรียนรู้มาแล้วว่ารักอย่างเดียวมันไม่พอนะคะ มันต้องรักกับคนที่ใช่ด้วยนะคะ รักกับคนที่ใช่ไม่ใช่คนที่ perfect นะคะ แต่ว่าคือคนที่มีส่วนผสม ที่จำเป็นต้องมีเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้นะคะ ส่วนผสมเหล่านั้นบางอย่างเราอาจจะมีบางอย่างเราอาจจะขาดอยู่ได้ มันอาจจะเป็นทักษะบางอย่างมันอาจจะเป็น mindset บางอย่างนะคะ ต้องมาเรียนรู้กันใน Workshop นี้นะคะ สองวันเต็มค่ะ ที่เราจะเอาเรื่องของคุณมาดูซิว่านะคะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องพัฒนาไปยังไง เรามีเครื่องมือเรามีความรู้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ในยุคนี้เรามีอยู่แล้ว เราต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์นะคะ หยุดวนเวียนอยู่ใน loop เดิมๆ ในเมื่อความรู้ช่วยให้เราออกจาก loop นั้นมาได้นะคะ แล้ว Workshop ทุก Workshop ของ Nida เนี่ยที่เป็น Workshop หลักๆเนี้ยแบบนี้ค่ะจัดแค่ปีละหน ดังนั้นถ้าพลาดรอบนี้ไปแล้วก็คือปีหน้าเลยค่ะนะคะเราจะ เราจะรออีกปีหนึ่งเพื่อไปพัฒนาความรักของเราดึงดูดความรักที่ใช่นะคะเดทอย่างมีคุณภาพเราจะรอไปทำไมอีกปีหนึ่งถูกไหมคะมาเข้าปีนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คุณจะได้รู้คุณจะเดินออกมาจาก Workshop นี้นะคะ แล้วคุณจะบอกตัวเองว่าทำไมฉันไม่รู้สิ่งนี้เมื่อสิบ ยี่สิบ สามสิบปีที่แล้วนะคะและเดี๋ยวเราพบกันนะคะจิตวิทยาความรู้เหล่านี้ช่วยคุณได้นะคะ